วันนี้เรามาโกดังญี่ปุ่นนะคะที่อุบลราชธานี มาพร้อมกับ ลุยกับเครื่องตรวจเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ มาดูซิว่าวันนี้ จะมี ของ ที่เรา โชคดีหรือเปล่า กับร้านอุบลหลอมทอง นะคะ เครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์หอบมาด้วยค่ะกับอาซอนัตตี้นะคะ วันนี้อาซอพาเรานำขบวนมาติดร้านมาเลยค่ะ เริ่มแล้วนะคะอาซอก็ได้ทำการเอาเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทอง ตรวจชิ้นที่หนึ่งที่คาดว่าจะคือ แล้วมันก็ออกมาว่า
8K
8K น่าสนใจมากเลยค่ะ ว้าว ตัวนี้นะคะ ซอนัตตี้บอกเราว่า ดูเหมือนมากเลยค่ะ เพราะว่ามัน ดูคือมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนการตรวจนะคะ เดี๋ยวอาซอนัตตี้จะมาตรวจให้เราดูนะคะ เครื่องก็จะขึ้นคำว่า ready พร้อม หลังจากนั้นเราก็ใช้ปากกาจิ้มลงไปนะคะ สักพักหนึ่งค่ะอึดใจหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะ ขึ้นคำว่า โอเคค่ะ 8K ค่ะ อยู่ในแพ็กเกจน่ารักสวยงาม อยากลองดูจังเลยค่ะ อาซอนัตตี้ตาไวมากเลยค่ะ วันนี้ที่โกดัง ญี่ปุ่นนะคะ ที่อุบลราชธานีค่ะ เรามาไลฟ์สดเพื่อจะให้ลูกค้าได้ชมชัดๆเลยค่ะว่า ความโชคดีอาจจะเป็นของเราก็ได้ เพราะเรา บุกถึงที่เลยค่ะ จากร้านอุบลหลอมทองนะคะ ดูไหมดูไหมดูไหมมาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน ซอตื่นเต้นไหมคะซอ
นะ
สีสวยนะคะ Ready go Not go ค่ะอาซอนัตตี้ค่ะ พักค่ะ เก็บคืนค่ะ นี่นะคะ เราทดสอบดูค่ะของที่ โอ้ my god ดีใจด้วยกับลูกค้านะคะ 22K ค่ะ เป็นทองแท้ค่ะ
22K
ดีใจด้วยนะคะ นี่ก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 แล้วค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมาเลย
อ๋อมันมีทั้งตัวเรือนแล้วก็อันนี้เนาะ
ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมาค่ะ วันนี้ร้านอุบลหลอมทองนะคะ มาไลฟ์สดให้เห็นเลยค่ะว่าโกดังญี่ปุ่นนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีเราก็มีทองเหมือนกันค่ะ เราบุกที่โกดังมาเลยค่ะ 22K เช่นกันค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากเลย
ดูด้วยตา
ตัวนี้ตัวที่2 ready มันจะขึ้น ready แล้วก็ to go ค่ะ Oh my god ตัวนี้ก็ 24K เป็นทอง 90% นี่ก็เรียกว่าทองค่ะ ทองก็คือทองค่ะ ยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ